สบายดีสวัสดีพี่น้องป้องปาย ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านอ่าน้องเดือนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ้านกะทิงใหญ่เนาะ <coughs> สิมาเบิ่งเฮือนอ่าแม่เฒ่าของน้องเพิ่นเนาะเป็นแนวใดหั้นนะบ่เคยมาจักเทื่อเคยเห็นบ่เคยมาฮอดพี่จักเทื่ออืมแบะแบะแบะอยู่ <coughs> เขาเจ้าเรายังบ่ได้ไถหุ่นอยู่เนาะโอ้นี่บ่แม่ตุนะ
แม่
เออ
อ่ะอ่ะคนอยู่ผู้เดียว
เรายังบ่ได้
สบายดีแม่เฒ่า
เออสบายด
สบายดี
เด้อเด้อีเด้อเด้อเด้อ
ทางนี้สบายดีคือกัน
เด้ออื
เราอยู่ผู้เดียวแล้ว
ม
บักชินก็บ่อยู่นำเยอะแม่งแม็กมาก
เด้อเด้อ
เออ
พื้นเพิ่นบ่อันนี้
โดย
อืมพุ่นเนาะทางนั้นเนาะยาวไปพุ่นอ่าบ่อนเพิ่นอาบน้ำบ่ทางนั้นน่ะ
แม่นทางคนอาบน้ำเท่านั้นน่ะ
อืม
เช็ดห้องน้ำให้เพิ่นก็เฮ็ดทางนั้นเลยว่ะ
ไผหญ้าจะไปมุงอยู่ไสอันนี้
สิให้ลูกมุงเที่ยงเพิ่นว่า <laughs> แต่ลูกจะขายเพิ่นว่ามีคนซื้อขาย
แม่เฒ่าน้องเดือน
นี่ค่ะเอาน้องเดือน
ครั้งแรกที่มาเห็นเพิ่นฮ้อนบ่แม่เฒ่าหรือว่าแนวใด
ฮ้อน
เบิ่งคือเมื่อยเป็นสวอยสวอยอยู่
แม่นแล้วเป็นโรคใด
ฮ้อนฮ้อน
<laughs> ตามประสาผู้เฒ่าเนาะ
แม่นโรค
อืม
อากาศร้อนนั่นนี่มันแห้งเมื่อยแล้วแห้ง
เบาหวาน แม่นแห้งเมื่อยได้เหรอ
แห้งอ้าว
โอ้ไฟนาอยู่ได้
อืม
ไฟนาอยู่
ไปนาอยู่เออนาอยู่ไหน
อยู่ของไผเอาเองเนาะ
เออแล้วไผ่เอง
อ้าวกระเจ้ากระเจ้าไฟเอาเองเห็นกระเจ้าไฟขาย
ไผเองใช้เองนี่นี่
เออ
อันนี้เราก็สิขายแล้ว
มันก็ อืม
เออ
ต้องเฮ็ดหนาๆ
ซื้อไปกันอันนั้น
จะว่าเราสิขายจะว่าเราจะได้น้ำเล่าอะไรเราชิมหมด
ๆไม่ผู้ชื่อก็ค่ะ
อยากได้เงินบ่แม่เฒ่า
มีผู้ถือขายอะไรได้เงิน
อยากได้เงินบ่อยากได้เงินบ่
แม่นจะได้เงินเปล่าวะ
เออ
เราจะได้เงิน
หมอนี่น่ะเคยย่างเข้ามาแต่ผมมาฮอดพี่บ่
แม่นย่าง
จำได้อีกติ
จำได้
โอ
ย่างตล้อด
ย บ่ย้านเวียดจับไปติบังหำ
เราย่างตลอดเด้
อื
เคยย่างมากับอ้ายก็ย่างได้ย่างมานอนผีได้
ม โอ
ย่างตล้อดได้
ไปโชว์ตอนแลงแล้วยังมา
ต้นแรกแล้วเราก็ย่างมานอนนำมาตู้ แม่
โอ้แต่ว่ากลางคืนเราคือนอนเทิงบ่
แม่นกลางเว้นแล้วเราสิอยู่นี่เออ
มันฮ้อน
ผู้เฒ่านอนอยู่หลุมบ่หรือว่าให้นอนเทิง
นอนเทิง นอนเทิงคือกัน
อืม ไส เฮือนนี้ เฮ็ดได้หลายปีแล้วบ่อันนี้ระเบียงเฮือนนี่
แต่สองพัน
เพราะว่าไม้ตอกเสานี่มันยังแบบคือยังใหม่ๆหั้นนะ
โดยสองพัน ก็สองพันสามนี่แหละ
ปีนี้จะหา
บ่สิบเอ็ดแม่
แม่น สาวเอ็ดบ่
แม่น
เนาะ
โอ้เฮ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ด
เออสองพันสิบเอ็ดแม่นบ่
มันบอกคือสี่ปี
แม่น
สิหน่อยเกิดเนาะ
สี่ปี
แม่น
แม่นแม่นปีสิหน่อยเกิดเลย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้แม่เฒ่า
กินเครียด
กินกับ
เขียด
เครียด <laughs>
เขียด <laughs> กินกับเขียด
ต้มเครียด
โอ
ต้มเขี้ยดแล้วเฮ็ดเองแล้วเถื่อกับลูกชายเราผู้บ่เต็มหั่นแหละอยู่นำลาวค่ะ พอได้
อ๋อก็ยังเฮ็ดกินเองได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่แบบนั้นแหละได้ก็งมหั่นแหละแล้วเถื่อเอ้ยมาก็เอ้ยเฮ็ด
อ่าได้อยู่โอ้ พอแห้งแล้วลูกลุกก็ยากเอง
เพื่อ หึ เธอได้อายุเท่าใดแล้วแม่เฒ่าปีนี้
บ่ฮู้ซะ
โอ้ยแม่ก็ไปเจอหมู
จะได้แล้วชิว่าสิบห้าปี
<laughs>
หมูห้า
อย่า
จะได้แล้วชิว่าว่าสิบห้าปีเลย
สิบ
อย่าไปเว้าอะ
ห้าสิบหกสิบแล้วหมูนี่แล้ว
เอ่ อ
เออเออปะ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 
อย่าไปเว้าสิบห้า สิบหกปีเด้
มีภาษากระเป๋า
เจ้านั่นอะไร
ประมาณหกสิบปลายนี่แหละเอ้ยว่าเอ้ยเอ้ยประมาณเอาซื่อๆนะ ประมาณหกสิบปลายนี่แหละ แต่เอื้อยเอื้อยของเอื้อยล่าเนี่ยก็ยังบ่เท่าใดยังไปหน้าได้นะเพราะว่าเขาบ่เป็นพยาธิเด้
โอ้ โดยๆ
เขาอยู่ดีหั้นนะ
อ๋อๆๆหากกินข้าวแซ่บอยู่ติแม่เฒ่าเจ้าก็ดี
อือ อันนี้แบบ
แซ่บ
กินอยู่
ที่แต่บ่มีของกินเนาะ
แม่น
เพราะว่าอันนั้น
อืม
เราบัดเราโซ่หั้นนะบ่โรคเบาหวาน แล้วเราคือแบบว่าเป็นผู้เฒ่าหลายหั้นนะ เอื้อยเราก็ยังไปหน้าได้อยู่
ทางใดทางใดนาเพิ่นนี่ทางใดไปทางใด
เออหน้า
น่าดู
หน้าดงพู้นแหละ
อืม
เราก็แบบหน้าอ้ายเราแบ่งให้นะหนึ่งสองสามให้หนึ่งดอก คือว่าได้สิบสอบหั่นแหละเฮ็ดแต่ละปีก็เอื้อยจนว่า อันอันนั้นเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดนำ
เด้อเด้อสิถามเพิ่น แม่เฒ่าอยากได้ห้องน้ำอยู่บ่
ไม่ได้
อยากได้อยู่บ่
ไม่ได้อยู่
อ๋อสิไปเฮ็ดทางใดคันได้ห้องน้ำนี่ สิเฮ็ดทางใดดินเจ้าน่ะเฮ็ดเฮ็ดทางใด
ปะอย่างแล้วอันบอกว่า
เออ ทางพ้นแล้ว
ทางทางพู้นหั้นนะ
สิไปเฮ็ดไกลแท้มันสิบ่ยากเจ้าของอีกบ่ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงพู้
บ่ยากปานใดดอกแต่คันใดเฮือนแล้วก็ย่างไปทางหน้า
อืม โอ้ดินเพิ่นแหลมไปแนวนั้นบ่
แม่น้อยเดียวหนึงเนาะมีแต่เท่านี้เลยดินเพิ่นนะ
อืม อยู่ในบ้านมันก็คนก็สิหลายแหน่เนาะมันสิบ่เหงาเฮาใดอิหยังอันน่ะฝนตกแล้วบ่
แม่ เออแต่มันเนี่ยชิ้นแน่ก็คือปูกูจะเอาหนึ่งบักไหนล่ะ
ฝนตกบ่
อันนั้นไม่เนี่ยเด้ออืมเอาหนึ่งเนี่ยเด้อก็แล้วเด้อ
บัวไปเห็น
จังอะไรก็หมดมือละ
นอนอยู่ผู้เดียวเนาะลูกชายบ่อยู่นี่
แม่นไปการไปย่างลูกเราอะไรแล้วก็มา
บ่ได้มีหมู่ บ่ได้มีหมู่มีคู่มาเล่นนำบ่หรือว่าแนวใด
บ่
<coughs>
โอ้อยู่ไปที่นี่แล้วลูกนอน
นอนแล้วก็ลุกลุกแล้วก็นอน
มวยนะ <laughs> มวยนอนก็ลูก
อืม
นั่งอยู่
โดย แม่เฒ่า หลานสาวว่าอยากสละโสดนี่เจ้าบ่ว่าแนวใดบ่ น้องเดือนนี่ฮะน่ะๆๆๆ
แม่เฒ่าจักแนวเว้าได้
บ่จักแนวเว้า
แม่เฒ่าเป็น
บ่จักแนวเว้า
แม่เฒ่าเป็นเว้า
บ่เป็นเว้า
เออ
เอาสิเห็นดีนำอยู่บ่
อืมจะได้ลูกเคยหลานเคย
เห็นดีอยู่แต่ยังได้อยู่เฮาเป็นเว้า
สิได้หลานเขยน่ะ โอ้ แล้วว่า บ่ทันอยากให้เอาแหล้วจังซั่นจังซี้ยันว่าแนวนั้นหั้นนะ
อือ
หรือว่าแล้วแต่เขาบ่ บ่แม่เฒ่า
บ่ได้ยินได้อ้าย
เราบ่ได้ยินนะ
ไม่รับได้บ่
แล้วก็แล้วแต่เขาบ่ให้เอาบ่
อ้าย
เออก็แล้วแต่เขาแล้วลูกเอ้ย
ผัวนั่น
อืม
<laughs> แล้วนะ
แล้วก็เมีย
เราบ่อยากได้ยิน
โอ
อ่า
้
เราบ่อยากได้ยิน
หนักเนาะ
แม่
<coughs>
เราบ่อยากได้ยินปานใด
น้ำกินได้เพิ่นกินในไสซั้นกินน้ำ
กินน้ำ
กินน้ำ
ก๊อกบ่
ฝน
ฝน
เออน้ำฝน
เนาะโดยลูกคนโตกินน้ำฝน
ยังกินน้ำฝนอยู่เนาะทางนี้ก็ดี
แม่น
โอ้ไดน่ะอยู่พี่
แม่น
ต่อไปพุ่น
แม่นต่อไปพุ่น
ขอนึกว่ากอกอยู่พุ่นบ่แม่นเนาะ
บ่ ต่อไปพุ่น
อืม
คันแบบว่าอยากเฮ็ดแถวนี้บัดเดินบ้านเดินเฮือนเราบ่มีหั้นนะ
แม่นมันเออมันบ่ได้ดอกอืม
ก็เลยว่าลมกับเราแล้วให้เฮ็ดทางนั้น เดินเราหอม
มันต้องไปทางนั้นอยู่แล้ว
โดยแม่น
เฮ็ดห้องน้ำมันต้องเยื้องไปทางนั้นอยู่แล้ว
แม่น
พื้นเออเราดังพื้นเนาะ
ดังพื้นลูกเราเราเอาไว้ให้
อืม
อืมๆๆๆ
อืม
หน้าฝน
อันนี้เฮือนเอื้อยตอนเอื้อยกลับมาแต่เฮือนผัวใหม่
หลังใดอันนั้น
ๆเด้ลังโตหมกบวบฮะ
เสานี่
ปิ้นกล่องใส่รถโตหมกบวบอันออกลอยๆนะลังเฮือนเอื้อยเลยนะ
อ๋อ
<laughs>
เออเฮ็ดแต่ต่อนี่บ่
แม่นเห็นแต่ต่อนะ ตอนนั้นนะ
อืม
เพราะว่ากลับมากับน้องน้องนุ่งหลายคนก็เลยบ่อยากอยู่นำกัน
เป็น เป็นบ่อนปลูกหมากบวบเอออันนั้นห้องน้ำเขาเจ้าบ่ทางนั้น
แม่นห้องน้ำกับเจ้านั่น
แม่น
อ๋อ
บ่แม่นห้องน้ำห้องน้ำเพื่อนฝั่งนั้น
ชีวิตอ่าเอื้อยเวียงเพิ่นก็เปลี่ยนไปหลายเติบเนาะ
โดยเปลี่ยน
หลุดพ้นไปจากกัน
บ่แม่นหลายเติบหลายๆอีหลีอ้าย
อืม
หลายอหลี
<laughs> จำเกิดใหม่
หลุดพ้นขนาดเลย
แม่นจำเกิดใหม่เลย ตอนนั้นกลับมาแต่เฮือนผัวก็เอ้ยอยู่กระตูบน้อยๆอยู่นี่แหละแม่นแล้วก็ออกมาอยู่พุ่น
อดเอาเด้อเดี๋ยวก็ได้ห้องน้ำแหละเดี๋ยวก็ได้ใช้ห้องน้ำแหละเจ้าฮะหลานสาวจะสิเฮ็ดให้อยู่หลานสาวกับหลานเขย <laughs> หลานสาวกับหลานเขยสิเฮ็ดให้แม่ใหญ่อยู่ดีใจอยู่บ่
ดีใจอยู่
ดีใจเนาะอืม
หาอยากขายหญ้าอีกบ่มีเงิน
<laughs>
หาอยากขายหญ้า
อยาก
เออบ่
อีกบ่มีเงิน
ขายหญ้า
มีเงินใช้แล้วก็จะขายง่าย
อยากขายหญ้าอีกว่าซั่น
อยากได้ห้องน้ำบัดเงินก็บ่มี
บ่ว่าดอกสิขายหญ้าไปมุงห้องน้ำน่ะอืมไผไปเกี่ยวหญ้าให้เพิ่น
อันลูกเพิ่น
โอ้
ต้องเกี่ยวกับน้าสาว
เออ
เกี่ยวกับน้าสาวเพิ่น
แล้วก็น้องเดือนน
นี่
นักเดือนก็ไป
ำน้องเดือนแล้วก็น้าสาว
อ๋อๆ คันขายนี่ขายไผเท่าใดนี่แม่เฒ่า
สิบพัน
ไผละสิบพัน
สิบพันได้หมดบ่ได้บ่แพงนะ
อืม
ก็พอซื้อแล้วเนาะเอาเอามาเป็นอาวุธ
เจ้าอยากได้อีมามุงอันตู้
อ่าเขาขายมีแต่สิบปลายคนเด้
อืม
ตู้ห้องเด้
อันเดอยากได้แล้วได้ผู้เมีย อยากได้แล้วอยากได้แล้ว
ไผละสิบพัน
อยู่ตู้เฮาเด้ตู้เฮาเด้
แต่ว่าเพิ่นนี่บ่มีแนวมุงแหละเนาะ
แม่น
อ๋อ
โอ้บ่เฒ่าน้องเดือนหั่นแหละไปเกี่ยวกับน้าสาวลูกเราหั่นแหละผู้เมื่อเฮือนผัวหั่นแหละ
อืมอือๆๆมีแต่อยากขายอย่างเดียวเพิ่นบ่มีแนวมุงแล้วหรือว่าเมือมุงเถียงนาบ่แม่นเนาะ
แม่น แม่นมุงอยู่หั่นแหละเนาะแต่มันเถียงเพิ่นก็เถียงน้อยๆเพิ่นเอาสังสีเก่ามามุงอะนะ
โอ
อืม้
หญ้าคาในให้คนนั้นคนหลาย
แม่นแม่นน้องเดือนแล้วไปเกี่ยวนี่นะอยู่ดงพุ่นแหละน้องเดือนกับน้าสาว
ไปเกี่ยวเด้ออยู่หน้าเป็นป่า
อ้ายสะออนเนาะ
เออก็มันใกล้ก็ให้ไปเกี่ยวอยู่ดอก
เนาะ
เพิ่นตัดถิ่มนี่ว่าแต่ไปเกี่ยวตัวนี้ก็ยังได้เนาะ
ตัดจนบ่ไปบ่มา
เออ อืม
เพียงเอว
โอ้ยสะออนเด้เขาเกี่ยวเด้ออยู่บ้านนี่เขาเกี่ยวแล้วเขาไผ่ขาย
มีแต่หญ้านี่
เพราะว่ามันท่วมมันขึ้นท่วมยางเด้
เนาะ
เพิ่นตัดถิ่มมันงำอย่าง ตัดบัวบ่บ่ไปบ่มาเลยตัด
เออ มันอยู่ในป่ายางเอ้ยก็เคยไปเกี่ยวได้อยู่ป่ายางหั่นมันมีหลายได้งามมันเกิดมันก็งามมันบ่ได้ปนกกไม้เด้
อืม
งามคักงามแน่
อืม อืม
มีแต่หญ้าล้วนๆเนาะ
เขาไปเกี่ยวมันแห้งปลูกขึ้นมาใหม่แห้งงามบัดนี้นะ
ได้หญ้านี่ล้วนๆเลยเนาะ
หญ้าคาน
อันนี้เราเพิ่นว่านี่ก็ตัดก็บ่ไปบ่มา
อืม เออก็ลืมเอากระติกมาเลยเนี่ยซื้อน้ำก้อนอีก
อืม อ้าวพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือมาถ่าย เพื่อนทางแม่ตู้เพิ่นเนาะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วก็ ร้านเคยเพิ่นนี่แหละว่าที่ร้านเคยเพิ่นได้เบิ่งได้ชมนำเนาะ เฮือนเราก็ ทรงเฮือนโบราณแหละเมื่อก่อนเขาเฮือนเฮาก็แบบนี้
โดย
แอ้มผากระจาดผาไม่เหี้ย
อืม
แอ้มผาไม่เหี้ยแบบนี้แหละ มีหยังแหน่ทางเทิงน่ะ
บ่มีหยังเลยเนาะ
ตู้หยอกตู้เย็นก็มีอยู่บ่
เออตู้เย็นนี้
มีพอได้ใช้อยู่บ่
เออพอได้ใช้อยู่ของลูกแล้ว
อืม
ลูกเราซื้อให้
<coughs> เฮือนนี่เป็นเฮือนนั่นกกเฮือนเข้าเพิ่นเลยบ่
บ่แม่นเราบ่มีเพื่อนลูกเรา
โอ้
เออเพื่อนลูกเราได้
เป็นเฮือนลูกเฮ็ดเนาะ
แม่น
บ่แม่นเฮือนกกเฮือนเข้าแล้วซะ
เรื่องลูกไปทำงานบ่
แม่นเราก็บ่มีผัวนะ ลูกบ่ได้ไปทำงานเดี๋ยวนี้เมื่อเฮือนผัวแล้ว
อืม
แล้วเราก็ไปเฮ็ดงานไปหยังแล้วเราก็บ่ได้มาเยี่ยมเลยเนาะของเอื้อยนี่แหละ
โดยๆๆ
ครั้งแรกที่สุดน่ะเราแบบว่าพ่อเอื้อยนี่ป้า นะครับมาอยู่เฮือนอ้ายเด้อยู่กระตุกเฮือนน้อยๆอันนี้นี่ แล้ววันนี้ลูกเรา
ตูบตัวนี้เนาะ
แม่นเฮือนกบเฮือนเขาแม่นเฮือนเราแม่นตัวนี้
โอ
แม่น
้
แล้วนี่หันลูกเราแบบสู้หันนะไปเฮ็ดงานแหละ ดินนี่ก็ซื้อมาใหม่
เฮือนโกกเฮือนเข้าว่าซั่นแม่นหลังนี้ หัวไฟเราก็ยังดังยังตวดๆอยู่ฮะ
ๆไปแล้วยังได้ตัวตัว
ไฟก็ยังบ่ได้มอดนะฮะของดังพื้น
อีอ้าย มีจานไหมเราได้พอหล่นเรื่องนี้
เอาร้อนเนี่ย เออตรวจระวัง
เออยังปรีบ้าง
เป็น
อันแฉงมา
วิทยานได้ไฟยังดังควันกุ้มๆ
ไฟไหม้เอื้อนมีคนอยู่
อืม บ่เฒ่าซ้ำ
แฮ่มันมีหยาใช่ไหม
พอดีแล้วออกไปอยู่นะมันลูกสาวผู้กับหลานสาวบัดนี้เนาะ
บ่ไปเลยเรา
บ่ไปบ่
แม่น
บ่ไปบ่ออกไปอยู่นำหลานอยู่พุ
บ่ไปบ่นะหมอปอ
ไปบ่ไปอยู่น้ำข่อยไปบ่
ไป ไปบ่ <laughs> ไปได้มาตอบซื่อๆได้นี่บ่ไปนะเออ
ไป
คันไปแล้วเขาไม่ได้ได้ของน้ำเขาเช็ดบอลเดียวได้เนาะ
อืม โดยเออ
รู้จักในชีวิตตอบไปคนแรกเลย
เออ ตอบบ่มันจบแล้วเนาะ
ตอบมันจบ
แล้วไปอยู่น้ำข่อยแล้วเจ้าบ่ได้เป็นห่วงบ่เฮือนหลังนี้นะ
เออเจ้าก็ไปบ่ได้กัน
ไปแล้วบ่ได้เมือเลยได
อืม
อืมไปเลยแหละได้นะ
<coughs> หลานสาวกับลูกสาวเพิ่นก็คักพี่น้องเอ้ย เนาะ อืมอืมๆโอเคก็สิได้จบอ้าวให้อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เฒ่าเด้อ
โดย
เลย
เด้ออยู่ดีมีแรงเนาะ สุขภาพเข้มแข็งแหละ
โดย
เราก็สิได้จบคลิปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ดีเนาะ จะแล้วจะว่าหลานเคยเข้ามาเบิ่งให้ บ่าวลาวไปซื้อไผหญ้าซอยแม่เฒ่าให้เด้อบัดสิว่าอีกแล้ว
แล้วอยู่แต่ละมื้อแล้วเราก็เฮ็ดไปอันนั้นเนาะเราก็ไป
ตามประสาผู้เฒ่าเนาะ
แม่นเทละการ
อยู่ซื่อๆบ่เป็น
เราไปเองบ่
เฮือนสองการ แล้วไปเอง
โอ้
เมื่อก่อนเพิ่นตำฮูกนำบ่
แม่นเมื่อก่อนเราตามรูปแต่เราแห้งๆอันนั้นตอนนี้เราเฮ็ดบ่
อื
ตาตาเรา
ได้แล้ว
ม
บ่ดีแล้ว